สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง HomeChessAcademy บ้านหมากรุกครูพงษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับไปรับชมเกมหมากรุกไทยซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างหมากฝ่ายสีขาวท่านอาจารย์ บุญสืบแซ่เฮงนะครับผมพบกับหมากฝ่ายสีแดงนะครับท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่นะครับผม เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลย อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาโคนขึ้นมาคอ2อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเบี้ยฉอ6ไปฉอ5เตรียมตั้งรับในรูปของไม้โยงซ้ายนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมางอ2อาจารย์เบิ้มพัฒนาม้าขึ้นไปฉอ6ม้าที่สูงทางซ้ายแบบนี้เรียกว่าม้าซ้ายนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาเม็ดขึ้นฉอ2อาจารย์เบิ้มเปิดเบี้ยจอ6ไปจอ5เป็นเบี้ยคู่กลางกระดาน อาจารย์บุญสืบนะครับพัฒนาม้าขึ้นมาจอ2เปิดรูปม้าเทียมนะครับ อาจารย์เบิ้มพัฒนาโคนขึ้นงอ7อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยชอช้าง3ขึ้นมาชอ4ขยายหมากทางด้านปีกขวา อาจารย์เบิ้มลำเลียงโคนขึ้น จอ6ในตำแหน่งโคนขุนพล อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงเม็ดขึ้นชอช้าง3อาจารย์เบิ้มพัฒนาโคนตัวล่างขึ้นชอ7เป็นโคนผูกโคน เป็นม้าโยงซ้ายโคนผูกโคนนะครับ อาจารย์บุญสืบพัฒนาโคนขึ้นชอ2อาจารย์เบิ้มพัฒนาม้านะครับตัวล่างขึ้นไปงอ7ลักษณะม้านะครับแบบนี้เรียกว่าม้าโยงซ้ายลักษณะม้าที่ติดกันในแถว2แบบนี้เรียกว่าม้าเทียมนะครับ อาจารย์บุญสืบแปรขบวนด้วยเม็ดก้าวร้าวครับขึ้นมาที่ยอ4อาจารย์เบิ้มนะครับ ตั้งรับด้วยการหลบม้านะครับ มาที่ตา งอ5แต่การเดินม้าตานี้นะครับทำให้หมากขาวได้เดินอีกหนึ่งจังหวะ อาจารย์บุญสืบจึงเดินเบี้ยไล่ อาจารย์เบิ้มถอยม้านะครับมาคอ7อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเบี้ยฉอ3ขึ้นมาฉอ4เตรียมที่จะขยายโคนขึ้นเป็นม้าเทียมโคนนายผลนะครับ อาจารย์เบิ้มนะครับเปิดเบี้ยขอ6ไปขอ5ขยายหมากทางด้านปีกขวา อาจารย์บุญสืบถอยเม็ดกลับครับ มาที่ชอช้าง3อาจารย์เบิ้มปูเบี้ยคู่ริม อาจารย์บุญสืบนะครับแปรขบวนโจมตีด้วยการนำเบี้ยนอกนะครับกินตัดเบี้ยจอ5ของหมากแดง อาจารย์เบิ้มนำเบี้ยกินขึ้นไปเพื่อรักษาเบี้ยคู่กลางกระดานไว้ อาจารย์บุญสืบนะครับนำเบี้ยนอกกินตัดเข้ามา อาจารย์เบิ้มนำเบี้ยกินขึ้นไปรักษาเบี้ยคู่ อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4เพื่อต้องการให้หมากสีแดงทิ่มสูงนะครับอาจารย์บุญสืบจะได้ไหลเม็ดตั้งแท่นหมาก ที่ตาฉอ4อาจารย์เบิ้มตั้งรับด้วยการพัฒนาโคนขึ้นฉอ6อาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนขึ้นมาฉอ3ครับ อาจารย์เบิ้มพัฒนาเม็ดขึ้นจอ7อาจารย์บุญสืบนะครับ ชิงจังหวะบุกก่อนด้วยการกินตัดเบี้ยกลางกระดานที่จอ5อาจารย์เบิ้มนำโคนฉอนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์บุญสืบนะครับนำเม็ดขึ้นมาไล่โคน อาจารย์เบิ้มถอยโคนกลับมาที่งอ6จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับนำม้านะครับบุกขึ้นมาที่งอ4จับกินเบี้ย อาจารย์เบิ้มตั้งรับด้วยการเดินเรือไปผูก อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงโคนขึ้นมา งอ3ในตำแหน่งของโคนขุนพล อาจารย์เบิ้มนำโคนไปไล่ม้าครับ ที่คอ5อาจารย์บุญสืบดึงม้าถอยกลับไปจอ2อาจารย์เบิ้มเปิดเบี้ยนะครับบุกขึ้นไปขอ4เป็นเบี้ยสูงสะกดทับ อาจารย์บุญสืบนะครับสร้างบ้านให้กับขุนด้วยการยันเบี้ยไว้ จะได้นำขุนขึ้นมาคอ2นะครับปลอดภัย อาจารย์เบิ้มลำเลียงเม็ดขึ้นฉอ6ครับในตำแหน่งเม็ดซ้าย อาจารย์บุญสืบลำเลียงขุนขึ้นคอ2เปิดทางให้เรือที่ก1เตรียมไปช่วยในการโจมตีคู่ต่อสู้ อาจารย์เบิ้มเลือกที่จะเดินขุนขึ้นฉอ7ดูความปลอดภัยของขุนนะครับขุนของหมากขาวมีกำแพงนะครับขุนของหมากสีแดงอยู่ หลังเม็ดหลังเบี้ยแต่ว่ามีโอกาสที่จะเปิดหน้าบ้านนะครับ อาจารย์บุญสืบนำเรือกอมางอ1นะครับมาใช้งานที่คลองงอโจมตีม้านะครับในอนาคต อาจารย์เบิ้มถอยเรือนะครับมาที่กอ7อาจารย์บุญสืบนะครับถอยม้าดึงกลับไปที่ฉอ1เตรียมขึ้นมาที่ชอช้าง3เตรียมที่จะเดินโคนบุกขึ้นมา อาจารย์เบิ้มนะครับนำเรือออกคลอง อาจารย์บุญสืบขยายม้าขึ้นมาชอช้าง3ครับ เกาะเบี้ยจุดอ่อนไว้ อาจารย์เบิ้มนะครับขยายม้านะครับออกริมข้าง เป็นม้าอุปการขวานะครับ หรือม้าหยดน้ำตา เพราะว่าอยู่ด้านข้างใช้งานค่อนข้างลำบากนะครับน้ำตาก็เลยหยด อาจารย์บุญสืบนำเรือยอนะครับมาฉอหนึ่งกดต่อขุน อาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจถอยโคนนะครับกลับมาที่งอ6เมื่อโคนถอยนะครับอาจารย์บุญสืบนำม้านะครับบุกขึ้นมางอ4โจมตีเบี้ยฉอ5ซึ่งเป็นเบี้ยจุดอ่อนและโจมตีเบี้ยคอ6นะครับ อาจารย์เบิ้มนำเรือมาผูก อาจารย์บุญสืบนะครับยอมใช้ม้าแลกเบี้ยคว่ำกับโคนเพื่อเข้าทำ โคนกินนะครับ อาจารย์บุญสืบนำม้ากินโคนบุกเข้ามา โจมตีโคนงอ6จังหวะนี้นะครับอาจารย์เบิ้มนำขุนขึ้นไปผูก อาจารย์บุญสืบได้กินเบี้ยอีกตัวหนึ่งนะครับไล่เรือ เรือมายอ8ม้าลงไปที่ชอช้าง4อาจารย์เบิ้มตอบโต้ด้วยการกินเบี้ยที่ยอ3 สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับ หมากฝ่ายขาวมีเบี้ยคว่ำมากกว่า1ตัว ตำแหน่งการยืนของหมากฝ่ายขาว พร้อมมากกว่านะครับ เพราะว่าโคนพร้อมที่จะไหลเข้ามากลางกระดาน หมากสีแดงมีม้าอยู่ด้านข้างนะครับ อาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนนะครับบุกเข้ามาที่จอ4อาจารย์เบิ้มนำม้า อุปการขวานะครับไปใช้งาน อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือชิงออกคลองนะครับแลก การนำเรือมาแลกในจังหวะนี้ถือว่าสวยงามนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นการชิงคลองเรือนะครับ บังคับต้องกินแลก อาจารย์บุญสืบกิน อาจารย์เบิ้มนำเรือลงล่างนะครับ เรือบุกขึ้นมายอ5ครับ อาจารย์เบิ้มนำเรือจับกินม้า อาจารย์บุญสืบนะครับใช้โคนตีรุกครับ ขุนหลบลงมานะครับ เรือตีรุกครับ ขุนลงไปที่จอ8จังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบนำโคนบุกขึ้นมางอ4ยังไม่รีบร้อนกินเม็ดนะครับ เพราะอาจจะถูกหมากสีแดงตอบโต้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบใจเย็นนะครับด้วยการเดินโคนขึ้นมางอ4โจมตีม้า และอาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจถอยเม็ดกลับ อาจารย์บุญสืบกินตัดม้าครับเพื่อได้เปรียบสักหมาก ม้าขึ้นไปกิน เรือยอ2นะครับอาจารย์บุญสืบถอยเรือกลับไปป้องกัน ขุนนะครับ เรือฉอ8จับกินโคน อาจารย์บุญสืบนำเรือมาผูกโคน เรือมาที่ชอช้าง8อาจารย์บุญสืบนะครับ เดินเรือผูกม้าไว้ ป้องกันรอบคอบไว้นะครับ เรือมาฉอ8จับกินโคนเหมือนเดิม อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยมาผูกครับ จังหวะนี้นะครับผมอาจารย์เบิ้มนะครับ เสี่ยงเล่นนะครับ มองเห็นว่าเบี้ยจอสี่ผูกโคนนะครับ มีเรือจับโคนอยู่ อาจารย์เบิ้มนะครับเดินโคนเส้นให้เบี้ยกิน มาดูว่าจังหวะนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ นะครับเพราะว่าโคนตัวนี้นะครับถ้าได้กินเบี้ยที่คอสี่จะได้หงายนะครับ ดังนั้นดีที่สุดนะครับอาจารย์บุญสืบจึงใช้เบี้ยคอสี่กินตัดโคนไปก่อน เบี้ยกินขึ้นไป และจังหวะนี้นะครับอาจารย์บุญสืบตั้งรับได้ทันนะครับนำม้าถอยกลับไปที่ฉอ2นั่นเท่ากับว่าอาจารย์บุญสืบได้เปรียบโคน1ตัวเต็มๆนะครับ ดังนั้นจังหวะที่เดินโคนไปตานี้นะครับเป็นการตัดสินใจพลาดนะครับท่านผู้ชม ซึ่งอาจารย์บุญสืบมีความเหนียวแน่นในการตั้งรับอยู่แล้วนะครับซึ่งท่านได้รับฉายาในวงการหมากรุกไทยเป็นสุดยอดเซียนหมากรับอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับ อาจารย์เบิ้มต้องแก้เกมกลับมาเพื่อเสมอให้ได้นะครับตอนนี้ อาจารย์เบิ้มนำเม็ดขึ้นไปงอ6จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนำม้านะครับขึ้นมาแลกเพื่อตัดกำลังเอาชนะได้ง่ายขึ้น อาจารย์เบิ้มนะครับใช้เบี้ยกิน อาจารย์บุญสืบกินตัดม้าครับ เม็ดขึ้นไปกิน โคนถอยกินนะครับเม็ดไม่ขาดเพราะว่าเรือผูกอยู่ เม็ดนะครับขึ้นไปงอ4โคนถอยกลับไปตั้งรับครับจับกินเม็ด เม็ดร้อยไปที่คอ3นะครับร้อยผูกกันอย่างนี้นะครับ โคนนะครับ มาผูกเบี้ยไว้จะได้เดินขุนมาช่วยในการบุก ขุนงอ7ขึ้น ขุนงอ3นะครับบุกเข้ามา เรือชอ7กันตารุก ขุนนะครับบุกเข้ามาจอ4อาจารย์เบิ้มขยับขุนมาที่คอ7เรือมายอ5จับกินเบี้ยครับ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์เบิ้ม เห็นว่า ไม่สามารถต้านเพื่อเสมอได้นะครับจึงขอยอมแพ้ไปในตานี้นะครับผมส่งผลให้เป็นท่านอาจารย์บุญสืบนะครับเป็นฝ่ายชนะไปได้ในเกมนี้นะครับผม นะครับนี่คือศึกม้าเทียมหมากขาวนะครับสู้กับม้าโยงซ้ายหมากสีแดงนะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อผู้เล่น ที่ฝึกเล่นม้าโยงซ้ายนะครับและฝึกเล่นม้าเทียมอยู่นะครับศึกษาเกมนี้ให้ดีๆนะครับ เพื่อนำไปทดลองเล่นนะครับแล้วจดจำแนวทางการเล่นไว้เพื่อพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์บุญสืบและท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่เป็นอย่างสูงที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มารับชมกันนะครับเกิดประโยชน์ต่อวงการหมากรุกไทยและแผ่นดินไทยของเรานะครับผมขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองมากๆครับ หากชื่นชอบในคลิปนี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HomeChessAcademy ซึ่งเป็นช่องเล็กๆช่องใหม่ช่องที่2ของครูพงษ์นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมช่องหลักของครูพงษ์คือช่องเซียนเหนือเซียนนะครับหากยังไม่ได้ติดตาม ลองไปช่วยกันกดติดตามและรับชมเกมหมากรุกไทยประมาณ330 คลิปวิดีโอนะครับผมลองไปติดตามกันได้นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ค่ำคืนนี้ขอให้ทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับและอย่าลืมใส่หน้ากากป้องกัน เชื้อไวรัสโควิด -19 กันด้วยนะครับผมดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ ไว้กลับมาพบกับคลิปใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ครูพงศ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ